ไม้ก็ซื้อแต่เขา ยังไม่ติด ใส่เมื่อวานนี้ ได้ช่างสุด มาช่วยใส่มาช่วยยัด เพราะเราก็แก่แล้วไอ้ตัวนี้ ครั้งก่อนที่มันเหลือ นี่ที่มันเหลือก็พาเลยโพะตัวนี้ โพะ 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 เอาไปใส่ เตาก๋วยเตี๋ยว ให้มันเดือดช่วงเวลาคน เวลาแขกเข้าร้านเยอะๆเราก็จะจุดข้างนอก นี่นะจุดข้างนอก ยังไม่ติด จุดข้างนอก แล้วก็ใส่ไฟไปเรื่อยๆก็ใส่ฟืนยัดฟืนไปเรื่อยๆให้มันติดติดแล้วเราค่อยๆเหยียบดิน ฝั่งนู้นเหยียบเสร็จแล้วก็มาโปะ แล้วก็ปล่อยเอาไว้ให้รู ลมมันตีเข้า แค่นั้นเองก็ไม่ยากแต่มันจะยากอยู่ตรงที่ เราหาไม้ ซื้อไม้เขา ทั้งนั้นเลย อันนี้ก็ยูคาที่เราปลูก เอาไว้แค่ 3-4 ต้น ฝั่งนี้ก็ยังเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง นี่ เมื่อวานนี้ตัด ใส่ไม่หมด1คันรถ1เที่ยวก็จะเหลืออยู่แค่นี้1เที่ยวปิกอัพ1เที่ยวก็ 1,000 บาท 1,000 บาทก็จะได้ประมาณ5กระสอบ กระสอบละ400ก็ได้ 2,000 กำไรก็แค่ 1,000 กำไร 1,000 ไอ้ตัวนู้นก็กำไร 1,000 ตัวนั้นก็กำไร 1,800 ไอ้ตัวนู้นก็ยังมีอยู่เหมือนกันนั่นขี้เหล็ก ข้างทาง ไม่ใช่ อันนี้ติดถนนติด รั้วพรมแดน ฝั่งนี้ของคนอื่นเขา ทุ่งนาก็ติดทุ่งนาเตาอบเรา ก็จะไม่ค่อยสร้าง ความรำคาญให้กับใครเอาละ นี่คือ1เที่ยวเหลืออยู่แค่นี้ น่าจะได้ ถ้าไม่หมดก็น่าจะได้1กระสอบใหญ่นั่นแค่นี้ หนึ่งกระสอบใหญ่ตัวนั้น ไอตัวที่ใส่นั้นถ้ามันไหม้ดีก็น่าจะได้ประมาณสัก4กระสอบ 4กระสอบใหญ่นะ เอาละฮะ นี่คือวิถีชีวิต ตัวนี้ยังไม่แห้ง ให้มันแห้ง มันจะไหม้ดี ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรประมาณเป็นชั่วโมงนู่นแหละ มันถึงจะติดพอติดปุ๊บเราก็เหยียบ ดินโคลนมาโปะ เนี่ยอุดรูตรงนี้ อุดรูตรงนี้นี่นี่นี่แปะแปะแปะรูนี่ รูนี่ ก็เอาไว้รูนี้ แต่ไม่ต้องใหญ่เท่าไหร่ก็ให้มัน ดึงลมไป มันก็จะติดแบบง่ายๆขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ วันก่อนเนี่ยมีทางพนมดงรักถูกรางวัลที่1 12 ล้านขอให้ท่านจงโชคดี ถูกลอตเตอรี่เหมือนกับคนอื่นก็แล้วกัน หลายๆใบก็แล้วกันแต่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 แร่แร่แร่แรน จุดเตาอบตั้งแต่ตี 4 กว่าๆ